ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ หมายซี่สวัสดี FC นะครับลูก
สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาส่งไอ้งัว จังหวัดขอนแก่นครับ พอดี ลูกค้าเพิ่นไปชมหน้าคอกเพิ่นก็เลยปิดมาโคมหนึ่งกับข้วยหน่อยกำผาตัวหนึ่งครับ แต่ว่าลูกค้าขี่รถท่านได้หอดครับผมมาหอดก่อน เปิดจอมันลูกตากับยายอยู่ปะ มีคนอยู่ปะลูก เพิ่นว่าเฮียนทรงไทยปะนะ นี่เพิ่นเดินทางไปชมหนาคอกคนนี้ครับพี่น้องหอดพอดี แต่ว่าเราก็กำชับไว้อยู่ว่าหมาเฮียนเราให้มันสิได้นั่งทาหน้ารถก่อนบ่ปะเนี่ย โอ้ยซี่กาลงมาโจ
บัวครับ
เอาถือโทรศัพท์ไปพอนะ ตาแบงหนามันลูก ตาให้ FC ไปเห็นนำมามัน ลำบากซะเลยมันส่งมา ส่งหอนมองเก็บเงินปลายทางเนี่ยพี่น้องครับ ทางก็แชบแชบ ทางปราบเซียนเลยเนี่ย มันบอกมาตัวดำๆใช่
น่าจะใช่
ใช่ไหม เอามาเอามา ครับพอนมองแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบักหลายจะเฝ้าลงนะลูก แล้วว่าหมาตัวดำๆหายไปนะนี่ปะ
นั่นไง
โอ้มัน บ่เฮาเลยเด้ เดี๋ยวไปฝ่าลงถ่าตากัน มีคนอยู่ปะ มีเสียปะ นี่ครับพี่น้องขวากงัวเพิ่น เดินทางมาฮอดแล้ว มันมาหมาให้เนี่ยผมก็ย่านๆอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ถ้ามันกัดแล้วมันเสียเวลาครับพี่น้องนี่ครับ งัวมาลงให้เพิ่น แม่ลูกเมีย สวยๆกับกล้วยหน่อยกำผาตัวหนึ่งครับ มีคนอยู่ปะครับ ตาครับยายครับ เอางัวมาส่งครับ ตาครับ ตา มาถือรังบ่เนาะครับ คนถืออยู่เลย มีคนอยู่ปะครับ ผู้รถเสือเราก็ขี่รถน้ำกลนมาอยู่ครับเราว่าเราติมาหอดทราบนะ พุ่นเสียงกล่องวงจรปิด อย่างเรามึงในกล่องแล้ว เอาครับพี่น้อง FC ไว้สำเนียงครับเดี๋ยวผมสิเอาง้อลงให้เพิ่นกันครับ กราบสวัสดีครับ